สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับก็มาพบกันในคลิปแนวทาง ไต้หวันนะครับรอบแรกประจำวันจันทร์ที่ 13 ครับสำหรับไต้หวันที่แล้วเดิน ขี้เหร่มากครับเดินขี้เหร่จริงๆ สำหรับคนอยากเล่นไต้หวันนี่ต้อง ขออภัยเลยนะครับสำหรับคนเล่นไต้หวันขออภัย และอย่างคือในเมื่อไม่เดินผมก็รันของผมต่อไปครับแต่ท่านก็ไม่ควรจะเล่นครับในเมื่อมันไม่เดินนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยิ่งมันเป็นรอบแรกก็ไปใหญ่เลย ครับถ้าเล่นจริงคันไม้คันมือก็บาท2บาทติดไปนะครับ แต่แนะนำว่าไต้หวันเช้านี้ แนะนำคือถ้าเล่นเล่นเบาๆครับหรือไม่ต้องเล่นนะครับ เพราะมันรันของมันอยู่นะครับมันยังไม่เดินนะไต้หวันได้สุด7ครับ ออกผลเที่ยง34นาทีโดยประมาณครับ43บวก17ครับ53บวก27ครับ73บวก47ครับ มัด3เข้าไปครับ3น่าจะอยู่บน ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับไต้หวันเนาะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ ตารางอะไรเอ่ย ตารางอะไรเอ่ยตารางอะไรเอ่ย เมื่อวันศุกร์ปิด26น่าจะแนวนี้ครับยังไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับ เนาะยังไงก็ฝากไว้ดูแล้วกันมันไม่เดินนะมันไม่ทำไงมันก็แปลกเหมือนกันส่วนมากแล้วถ้าใครดูครับส่วนมากมันจะไปค้างผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพอดีปุ๊บหายหมดเลยก็เซ็งกิ้วเหมือนกันครับเนาะก็ลุ้นกันหรือเข้ามารับชมดูโฆษณาอย่างเดียวก็ได้ครับสวัสดีครับผมรวยๆครับ